นะคะกีฬานี้ พร้อมนะคะจัดแถวค่ะ2ทีมนะคะ ไปกลับนะคะอ้าวพร้อมค่ะไปแล้วค่ะมีการถอดนะคะตัวฟรีค่ะไปค่ะไปค่ะโอ้ยจกมือกันบัดที่นี่เอ้ยแขนกับใหญ่หัวกับใหญ่มันถอดยากเลยนะบัดอ้าวเอาเพชรดิค่ะอ้าวช้างเอ๋อ้าวเอาสีส้มนำไปแล้วนะคะตอนนี้นะคะจะหัวไปอีกรอบหนึ่งแล้วนะคะอ้าวมาแล้วค่ะโอ้ตอนนี้นะคะถอดชุดชั้นในออกมาด้วยนะคะไม่รู้ของใครเป็นของใครนะคะอ๋อสีเขียวกำลังงงอยู่ว่าจะไปทางไหนดี สูบเข้ามาค่ะสูบเข้ามาค่ะสีส้มไปแล้วใกล้แล้วใกล้แล้วนะคะใกล้แล้วเอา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 มุดจับมุดเอาแล้วค่ะแล้วค่ะใกล้แล้วค่ะใกล้แล้วสีส้มไปยังไงคะถอดแล้วค่ะสีส้มสีเขียว โอ้ถอดข้างในออกมาด้วยค่ะสีส้มอ้าวสีส้มไปแล้วเอาเป่าลูกโป่งค่ะสีเขียวโคตรขี้มาสิติดนะคะเอาเอาอึดเมืองค้างว่าบานอ้าวสีส้มกำลังเป่าแล้วค่ะเอาเชียร์กันหน่อยเชียร์กันหน่อยเร็วอ้าวเร็ว ทีมต่อไปค่ะต่อไปเป็นเกมอะไรคะ เป็นเกมอะไรคะ ไม้ตัวหนึ่งอยู่ข้างล่างค่ะ ไม้อีกตัวอยู่ข้างล่างนะคะ ไม้อีกตัวกรรมการเอาไม้ไปด้วย โหเมื่อกี้นะคะไม่รู้ใครเป็นใคร
แพ้ฟาวใช่ไหมครับแพ้ฟาว
มีการมามี
สีเขียวแพ้ฟาวนะคะ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
ต่อไปอย่าทำนะคะ
โปรดให้โอกาสสีส้มอีกครั้งหนึ่งขอให้เป็นสีเทาสีเทาสีเขียวเนาะบาทที่นี่เนาะแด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  แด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 เราด้วย และแล้วเจ้าปู่ก็ประทานพรให้เรานะคะ
สีเทา
สีเทานะคะใบที่สองปลิวไปแล้วนะคะเห
ปิวไปแล้ว
ลืออีก999ใบนะคะบอสเตรียมไว้ตอนนี้ต้องใส่ใช่ไหมคะใส่บนหรือใส่ล่าง
ใส่ล่างครับตอนนี้ใส่ล่าง
อ๋อแก้บนนะคะเมื่อกี้แก้บนนะการนะคะก็จะได้เปรียบเลยนะคะในการใส่นะคะ
ก็คือเกมเมื่อกี้ถอดเสื้อต่อไปก็จะเป็นใส่กางเกงนะครับ
โอ้
โดยกติกาการ
คนไหนเจ๊โหน่งบอกว่ามีประสบการณ์ในการใส่หรือยังคะเจ๊โหน่งอ่ะ อยากลอง
ครับตัวแทน ให้สลับกันระหว่างเขียวส้มเขียวส้มเขียวส้มนะครับ สลับกันนะครับ แถวเดียวแถวเดียว
มี ในการใส่ กางเกงมีแล้วใช่ไหมคะเลือกเอาของตัวเอง
มีแล้วครับ
มีแล้วเนาะ ขอดูชมหน้านักกีฬาที่จะเข้าส่งเข้าประกวดหน่อยค่ะ สีส้มคือ
สลับกันครับสลับกัน สลับสีกันครับสลับสี สลับสีกันครับสลับสีกัน
สีเขียวทำไมผู้ชายสองคนเลยนะ
เอาภาพมีท่าทางที่แปลกๆออกมานะครับเดี๋ยวไปกันครับ
สีเขียวคะคิดยังไงถึงเลือกเกมนี้คะ
อยากลองเหมือนกันค่ะ
มีประสบการณ์หรือยังคะเด เดเด โอ้โหนะคะลีลาของแต่ละคนนะคะไม่ใช่ธรรมดาเลยนะคะ ขอบคุณค่ะตอนนี้นะคะ
ไม่ให้ใช้มือเลยนะครับไม่ให้ใช้มือเลย
กำลัง กางเกงที่ผ่านการ
ใส่ได้สูงที่สุดสีนั้นเป็นฝ่ายชนะ
โอ้ อะไรก็ได้มือไม่มีประโยชน์เลยนะคะ
พร้อมหรือยัง
เดเดเด เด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 
เชียร์หน่อยเชียร์หน่อยเร็วเชียร์หน่อยเชียร์หน่อย
เจ๊โหน่งนะคะ
เฮ้ย
มีการ3 นาทีผ่านไปยังมีเวลา3 นาทีค่ะ3 นาทีนะคะ เสร็จแล้วทำไมเสร็จเร็วจังเลย2 นาทีเสร็จแล้วเหรอคะ โอ้ ไม่มีอะไรขึ้นเลยอ่ะ มันเป็นได้เรา อันเป็นไหนไม่อ้อยเจ้า ผู้ชายทีมละ
ทีมละ2ผู้หญิง
ทีมละ2ชาย2หญิง
กติกานะครับกติกา
สามารถเปลี่ยนตัวได้ตลอดเวลาแต่ต้องเปลี่ยนเพศเดียวกันนะคะ
เหรอคะ
ห้ามข้ามเพศนะคะ
เวลาเปลี่ยนมีเทคนิคพิเศษไหมคะ
ตอนนี้พอค่ะ
เอามาค่ะสีส้มพร้อมยังคะมา7 ท่านเลยค่ะผู้ชาย2หญิง5ค่ะ มาค่ะ โอ้ โอ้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 นักกีฬามาเลยค่ะ แต่ละทีมนะคะมีทั้งหมด7 คนนะคะผู้ชาย2แล้วก็ ผู้หญิง
stable
ป้องกันการหงายเงิบนะคะ
บอขอยย่างเก้าอี้พัง
เป็นห่วงลูกน้องมากเลยค่ะท่านผอ. กลัว head injury นะคะพร้อมหรือยังคะ โอ้เหลืออีกเยอะมาก พกมาเป็นกระตึบนะคะวันนี้ พร้อมแล้วนะคะ ทั้งสองทีมนะคะ
นะคะครึ่งละ10 นาทีนะคะ ตลอดเวลานะคะ ห้ามข้ามเพศนะคะพรบยังไม่ผ่าน
ห้ามมีเพศสัมพันธ์กันขณะกำลังเล่นนะคะ
ผู้ใดเฮ็ดเก้าอี้หักนั่นนะอันทีมใดเฮ็ดเก้าอี้หักทีมนั้นจ่ายเงินมานำเด้อ
ตอนนี้นะคะ เอาละค่ะเริ่มแล้วค่ะ ในฝั่งสีเขียวสีเขียวดึงไปข้างหลังอยู่ในมือของสีเขียวไปแล้วค่ะอ้าวโอ้
กรรมการจะลืมจับเวลานะคะเพแตอยู่จับเวลานะคะ
อ๋อตอนนี้นะคะกำลังชุลมุนกันได้ตอนนี้เกมมาอ้าวมิสแกนของเราได้ลงส่งไปเลยค่ะโอ้ นำไปแล้วนะคะ1 คะแนน
หนึ่งลูกผ่านไปนะคะสีเขียว
สีเขียวได้แล้วค่ะ
เขียว
ตีไข่แตกแล้วหนึ่งนะคะลูกในมือสีส้มนะคะกำลังยูซ่าวกันอยู่ค่ะโอ้ยนะคะสีเขียวเย็นสีเขียวมีของเรานะคะออกไปแล้วนะคะ
มีทำออกเหรอคะ
ค่ะ ตอนนี้นะคะอยู่ สีเขียวพร้อมยัง
ไม่รู้ว่าสีเขียวจะ เอาคืนได้ไหมนะคะรางวัลได้จับสองครั้งไหม คือสีส้มจะได้จับสองครั้งนะคะ
สีส้มบอกว่าเหนื่อยมากเลยนะคะไม่อยากจะจับรางวัลแล้ว รอบนี้นะคะเราจะให้เล่นตามจังหวะดนตรีนะคะเวลาจะโยนก็โยนตามจังหวะดนตรีนะคะ
เป็นยังไงสาธิตบ้างดู
เวลาโยนก็โยนตามจังหวะดนตรีกันตรึมนะคะอยู่ตรงกลาง
นกนะคะน้องนกด้วยนะคะ
เปลี่ยนสีเขียวบอกว่าใครลงไปครับเปลี่ยนตัวได้ตลอดเวลานะคะเปลี่ยนตัวได้ตลอดเวลา
ยกตัวก่อนค่ะยกตัวก่อนค่ะ
โยกนิดๆค่ะ เล่นตามจังหวะดนตรีนะคะไปแล้วค่ะอยู่ในแดนของสีส้มค่ะสีส้มมาแล้วมันเก่งซิดกันผู้หญิงกอดกันได้แต่ผู้หญิงกับผู้ชายห้ามกอดกันพอบอกให้พอกอดคนเดียวไปแล้วเทบินได้แล้วเทบินเพียงมาเพียงมาพี่มาน้องเดียว อีกแล้วโอ้โห
เอาที่ส่งได้อีกหรอโยนนะคะ
อ้าว
ต้องโยนหาคนอื่นก่อนนะคะ
มาแล้วน้ำส้มโอส้มโอโอ้ ตอนนี้กี่คะแนนคะเท่าไหร่มอแกนอ้าว มาแล้วนะคะ ค่ะ
7-9เทียบเพิ่นได้เนาะเมื่อกี้เนาะ
7-9นะคะสีเขียว7สีส้ม9นะคะตอนนี้อยู่ในมือของสีส้มสีส้มน้องเอ็มไปแล้วอ้าวน้องเอ็มอ้าวยกหน้ายกหลังโอ้โหมือชุดของเรานะคะคนนี้นะคะแพทย์แผนไทยของเรานะคะ
10 ต่อ 7 นะคะทีนี้10 ต่อ7
โอ้มีความสามารถในการชุดนะคะอ้าวปัดออกไปแล้ว กันนะคะเอาอีกเอาอีกโอ้ ไม่ใช่ธรรมดานะคะจะต้องมีรางวัลนะคะเดอะชุดนะคะเดอะชุดวันนี้นะคะ เพบิกวันนี้ปีนี้จะสละโสดไหมอ้าวน้องนกมาน้องเฟื่องน้องพ่อโอพ่อโอ
โดนหลายอันผู้หญิงนั่นยานมันลุกมันสิย้อน
มีการซุกมดลูกนะคะ เปลี่ยนตัวลงมาเพบิ๊กรักใครชอบใครเคลี้ยงไปอ้าว อย่าหยุมหัวกันอ้าวน้องๆโอ้นางสาวไทยอ้าวเอ้วโอ้
ปัดได้นะครับปัดได้นะ
เทวิ เคลี้ยงมาได้อ้าวฝีมือส้มตำอ้าวมีอ้าวอ้าวอ้าว
แล้วใช่ไหมคะ11 ต่อ 7 ต่อ
7 ต่ออะไรคะ
7นะคะ
7-7น้องพวกมาค่ะโอ้สีเขียวสู้ๆเขียวสู้ๆ
เขียวสู้ๆหน่อยเขียวสู้ๆหน่อย โอ้
ได้ถือโทษปวดเคือง ขอเสียงปรบมือให้นักกีฬาทั้งสองฝั่งค่ะ
สองสีนะคะเดี๋ยวจะว่าจะว่าอันให้คอยเล่าก็อันเงินอันไหน
ยอดเยี่ยมค่ะ ได้ลูกแล้วไม่รู้จะดึงไปทางไหน
ได้ลูกแค่นี้จะเก่ากันที่จริงไหม
ตอนนี้ สีส้ม
สีไหนชนะคะสีไหนชนะ
สีส้มมาค่ะมาค่ะมารับแบงค์พันค่ะมาเลยค่ะสีส้ม
ตูนแหละ
มือชุด สีนางเอว
ไปเบิร์
แดแดแด แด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  สีเขียวไปดื่มกับสีส้มได้นะคะสีเขียว
ดื่มแก้วเดียวแต่ว่าหลายรอบเลย
โอ้ยเลิศมากค่ะมาไว้อีกค่ะ เอามาอีกค่ะ น้องส้มอย่าดีใจจนออก
เป็นกุลสตรีที่รักสนุก ชอบไปบุก
ร่วมสนุกนะคะเรียนเชิญค่ะ
ฉันชอบคุยกับคนแปลกหน้าชอบเฮฮาแต่ก็บ้าผู้ชายคุณพ่อคุณแม่ฉันอยู่ในใจไปตัวฟ้าดินเย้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 
อ่ะดูสีส้มดูสีส้มดูแก่นดูแก่นนะจ๊ะ ไอ้สุดเอ้ยสักครู่ว่าจะยอมแพ้ได้ไอ้
กำลังม่วนกันเลยกลับมา จะถ่ายวิดีโอยัง
นี่แพ้เสียที
คู่รักสองคน
เบอร์หาเบอร์หามาไหนออกจากสนามเบอร์หานะ อายุแพทย์กิโลนะครับ ไปลูกไปลูก ขอบคุณครับที่ชม อันนี้ไผเป็นไผ
เต้นรถเต้นรถพ่อเราเดี๋ยว
อ่ะจิ๊บหยอ
เดี๋ยวเราจะส่งให้ มีปัญหา
อะไร
ได้
อะไร
ได้แล้วที่สุดแล้วเย้เย้ ไม่ตัวตีเขาเลย ตัวจะมาตีเขาอย่าง มึงกลับเหรอตัวตีเขาเอาตี แง่มาเลย บ้านจาน
อันนี้ผมเสียความบริสุทธิ์ครับพอโรงพยาบาลครั้งที่สองอะ
ไม่ได้ฝึกละเอาของวางนะครับ
หนวดแม่งย่างผมอีก
ไอ้ก็ดู
หนวดแม่งแท่งเกียบเขาอยู่ น่าทำเมาเมาอยู่แล้วดิ
เอาละมันว่าใส่ไหนลงมาแล้ว
กินปลา
ดูในช่างของเราเดี๋ยวเราจะให้ดูที่โอ้
แล้วยังก็เป็นตอง ยัง
ไม่หวังเคยเป็นอุปสรรค
กลับมาอีกรอบ
สายย่อสายย่อพี่โหน่งว่าไงจ๊ะ
กลับมาอีกรอบ มันครับกันเอง
เพราะสิ่งเสียเฉพาะยาเป็นเสีย
เป็นตองครับเป็นตอง